แล้วจะลง Youtube ให้ดูสิจะยอดไลค์เท่าไหร่1ิล้านเลยไหมขอยอดไลค์สิล้านเลยนะเซลฟี่ยิ้มนอยยิ้มนายถ่ายข้างหลังถ่ายข้างหลังอ่ะเอาทรงผมข้างหลังเธอด้วยทิห้ห,หัวแบงๆงเหรอยิ้มเลยเร็วๆ

หาสาวอีกแล้วหาสาวอีกแล้ว